สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ อย่ายึดมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างนะคะ ดูเป็นแนวทาง ไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้มารับชมรับฟังกันค่ะ มาดูใบแรกของคุณก่อนนะธาตุดิน ตอนนี้ถามว่าคุณทำอะไรมาว่า เออเหรียญที่มีค่าเราก็มองเนาะว่ามันก็มีค่าอยู่ในตัวความรักก็เช่นกัน แต่ถามว่าเราจะไปวิ่งเต้นไปวิ่งตามไหมหมอว่าไพ่แบบนี้ขึ้นมาคือ ไม่แหละน่าจะพอแล้วเพราะน่าจะทำมาเยอะ มาดูใบต่อมานะคะคิงเหรียญหมอว่าคุณคิดถึงกันอยู่นะ นะไพ่ตีคู่มาเนี่ยค่ะแต่เราต่างเฉยต่างนิ่ง นะอาจจะรอโอกาสรอจังหวะบางอย่างหมอยังไม่แคลิฟายนะคะแต่หมอจะหยิบยก อันนี้ขึ้นมาก่อนตกตำแหน่งปัญหาบางคนมีปัญหาเรื่องอะไรคุณเห็นห้าไม้เท้าไหมคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องวุ่นวายเรื่องของคนอื่นเช่นยกตัวอย่างนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างที่หมอพูดบางคนก็มีปัญหาติดครอบครัว ครอบครัวฝั่งคุณหรือครอบครัวฝั่งเขาหรือ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อนคุณน้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะมาวุ่นวายเรื่องของเรา นะทำให้เรารู้สึกว่าหรือคุณบางคนนะคะออกมา เพื่อมันวุ่นวายไงตรงนี้บางคนก็เป็นสภาวะความห่างไกล นะคะตรงนี้ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมันมันมีความเติมเต็มได้ยากหรือมันมีอะไรที่ต่างกันแต่ทำพลัน บางคนความห่างไกลบางคนต่างอายุต่างศาสนา ต่างประเทศอย่างนั้นก็ได้นะคะมาดูที่ผ่านมาหมอเห็นใครส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้ มาดูกันบางคนคุยกับคนวันเสาร์นะคะคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะคนไกล นะคะคนต่างชาติก็ได้นะนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนสิบถ้วยนี่อยู่กับเขามานานละมีธาตุลมอายุน้อยนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน อยู่กันเป็นสถานะแฟนพูดเรื่องอนาคตแล้ว นะคะ เอเชียริวอดกรกฎลัคนาลักรกฎ ความรักความสัมพันธ์มีคนที่ลังเลมีคนที่สับสน จะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ บางคนก็เห็นไหมคะที่หมอพูดนะถูกบล็อกถูกปิดกั้นหรือเริ่มปิดกั้นมีกำแพงไม่อยากคุยกันหรือมันเป็นเรื่องราวที่คนหมู่มากอะมามาวุ่นวายเรื่องของพวกเรา Tower นะมันแตกหักหรือบางคนจบกระทันหันบางคนก็พูดตรงใส่เรา พูดแรงพูดไม่ถนอมน้ำใจ อยากจะพูดนะคะเขาก็พูดหรือเขาก็ คือแบบ อารมณ์เหมือนเด็กๆนะคะพูดพูดแรงพูดไม่ถนอมน้ำใจ ฉันไม่เคยผิดนะคะคิงถือดาบนะบวกกับ The Tower ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ อื สามดาบนะคะ เรื่องสามเศร้า มีคนเข้ามาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ของเรานะคะ เป็นรักสามเศร้า เป็นรักที่เรา ต้องตัดสินใจ ที่จะเลือก ที่จริงคุณวนเวียนกับคนนี้ อันนี้สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ พยายาม คือเอาง่ายๆซื่อสัตย์จริงใจกับเขา แต่เขาก็กักความสัมพันธ์นะคะ พอเราจะไปเขาก็มา เป็นความรักที่ The Devil มังกรลัคนามังกรเป็นความรักที่ลุ่มหลง หรือเอาใครออกจากหัวไม่ได้ คุณคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้ไหมคะ ตรงนี้นะ อืม The Death พิจิกลัคนาพิจิกนะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ บางท่านไปเจอคนที่เขามีทางเลือกตัวเลือก เราก็ไม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้ อยากได้ความชัดเจน หรือบางคนมันเป็นรักที่มันไม่มีเราแค่คนเดียวนะคะ มันมีสามเศร้าเข้ามาซ้อนไม่ใช่ ถ้าไม่ซ้อนทางคุณก็ซ้อนทางเขา ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ตอนเราอยากจะตัดออกไป หรือเขาไม่เลือกอะไรสักทีรักพี่เสียดายน้องสองดาบนะคะ ตรงนี้ หรือบางคนก็วุ่นวายเรื่องคนหมู่มาก อย่างที่หมอยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่คนที่เจ็บคือเรานะคะ เจ็บมาก หรือบางคนก็เป็นสภาวะที่คุณเห็นไหม คนที่คุยแล้วเราคุยด้วยไม่ได้ ถ้าสองใบนี้ติดกันนะคะ แต่ถ้าใบนี้ก็ยังอาจจะพูดตรงบ้าง แต่มาตรงนี้คือคือพูดไม่ได้รักษาน้ำใจเราเลย นะ ตรงแล้วก็แรง แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเรา มันเขาไม่ปรับนะคะ มีแต่เราที่ปรับพี่จูนนะนะ Temperance นะคะ ไพ่ยืนของคุณตรงนี้นะคะ โอ้ อ่ะ บางคนก็เป็นความรักทางไกล มาดูกันบ้างคนที่คุณคบคนที่คุณคุยจะเป็นเช่นไรหรือคนที่เป็นประเด็น เอาคนที่เป็นประเด็นก่อนแล้วกันนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อืม สามดาบเหมือนกัน หมอมินว่าเขาก็มีมีการเสียใจอะไรบางอย่างอยู่นะ สเตนนะคะ ตรงนี้ คิงดาบนะคะ ตรงนี้นะ หกถ้วย ถ้าเขาไม่ได้ไปดีลกับคนเก่า คนคุ้นเคย เพื่อนเก่าในสายงานก็แปลว่าเขานึกถึงคุณอยู่ ตรงนี้นึกถึงอะไรอ้อถ้าท่านใดที่มีปัญหาไหมคะ ที่ความวุ่นวาย ยุ่งเหยิง เรื่องของเราทัศนคตินะไหนจะดึงใครเข้ามานะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อนฝูงญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาวุ่นวายเรื่องของเรา ตรงนี้มันเหมือนคนที่บางคนที่นิ่ง นะบางคนก็เฉยชา เย็นชา ไม่ได้ใส่ใจเรา นะคะ คำว่าเป็นยังไงหมอมินว่าที่เขานิ่งอ่ะไม่ใช่เขาไม่ทุกข์นะคะ เขาก็เครียดนะ เขาคิดถึงเราอยู่นะเนี่ยหกถ้วยตรงนี้ ก็หันหลังให้เพื่อคิดเพื่อทบทวนอะไรบางอย่าง เขาก็นึกว่าเราเป็นครอบครัวเหมือนกัน เนี่ยพวกคุณคิดถึงกันอยู่ค่ะ แต่ มันไม่ทำอะไรนะ บางคนมีความรักห่างไกล แตกต่างกันด้านทัศนคติ นะคะ อืม นะ บางคนก็อายุน้อย ใจลึกๆหมอมินว่าเขาเขาดูคุณอยู่นะ เขาก็ถามข่าวถามข่าวจากคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ เขาก็ยังอยากมีคุณไว้ แต่สถานการณ์มันวุ่นวาย เนี่ยเห็นไหมคะ นะเขาคิดถึงคุณอยู่นะ ได้แต่คิดถึงกัน คิดถึงแต่ไปไม่ถึงเพราะไม่ทำอะไร เพราะมันมีเรื่องวุ่นวาย หรือบางคนพยายามแล้วที่ผ่านมาถอยออกจากตรงนั้น แล้วมาคิดมาทบทวนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะบางคนกับความรักอยู่ทางไกล นะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ถามว่าเป็นยังไงอีก หมอมินว่าคนที่เขาเฉยเมยใส่คุณเนี่ย บางคนนะคะเป็นอาการเฉยนิ่ง นะ แต่ถามว่าคิดถึงไม่คิดถึง อาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงานการเงิน เขามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะ นะคะ ตรงนี้ จติเขาต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ หรือเออเลือกที่จะเลือก เงินเลือกงานเรื่องมองไปข้างหน้ามากกว่า ก็เลยคิดถามว่าคิดถึงคุณไหมนะตอนนี้ที่นึกถึงแต่ไม่ทำอะไรนะคะ ตรงนี้เพราะว่าไพ่มันตีคู่มาในนี้ก็มีนะคะ มันมีอาการคิดถึงกันอยู่บางคนก็เป็นภาวะที่ มันมีเรื่องวุ่นวายของคนหมู่มากเห็นไหมคะติดกับครอบครัวเลย น่าจะเป็นเรื่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะนะตรงนี้หรือ หรือทั้งสองฝั่งอะไรค่ะ เคยเห็นไหมที่เราเราก็อยู่กันดีๆ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องฝั่งเราเหมือนกับฝั่งเขานะคะ ตรงนี้บางคนก็เป็นสภาวะที่ไกล ไกลกันมันเหมือนเติมไม่เต็มนะคะ ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่าง บางคนก็เป็นคำพูดที่หมออ่านได้นะคะ หมอจะอ่านตามไพ่ของหมอออกมาเท่านั้นนะนะ ทีนี้มาดูมาดูกรณีคนโสดบ้างนะนิดนิดนึงเนาะคนโสด คนกำลังคุยมีโอกาสไหมที่เขาจะพัฒนาและคุณจะเจอใครบ้าง นะคะ ทำงานอาชีพอะไรบ้าง หรือ Judgment King ถือไม้เท้านะ มี Magician มีคนแอบส่องคุณเยอะมีคนแอบชอบคุณด้วยราศีเมษลัคนาเมษ มีคนวันเสาร์มีคนวันอังคารนะคะ คิงเหรียญ The Death หนึ่งไม้เท้านะ เก้าไม้เท้า เด็กถือถ้วยสองถ้วยไพ่แปดไม้เท้า บางคนอาจจะเจออยู่ในองค์กรเดียวกับคุณนะคะไปทำงานที่ใหม่หรือพนักงานใหม่นะคะตรงนี้ได้ด้วยเป็นคนที่อายุน้อยได้ด้วยนะคะอายุแตกต่างบางคนก็เจอ The Death คืออาชีพอะไรบ้างแพทย์ หมอ เภสัชพยาบาล มูลนิธินะคะ นะขายเกี่ยวกับยาก็ได้นะคะตรงนี้ Emperor นะคะมีคนมีสีมีตำแหน่ง รับราชการรัฐวิสาหกิจได้ หรือถ้าองค์กรเอกชนก็คนนี้ก็มีหน้าที่การงานโต เป็นผู้บริหารได้ เป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ ถ้าสองใบนี้หรือต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ นะคิงถือไม้เท้าล่ะ คนนี้ทำงานอาจจะเป็นเจ้านายเราผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน คนคนนี้ค่อนข้างเก่งนะงานเยอะงานมาก นะคะ Active Action แต่เรื่องงานเยอะมาก คนนี้แล้วคนที่อายุน้อยคุณ แต่ที่หมอเห็นเขาอาจจะเป็นคนเคยเสียใจมาก่อน นะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็นะเคยเจ็บเคยเสียใจนะคะ ตรงนี้ นะถ้าเจ้าติกนี่เกี่ยวกับราชการนะคะ นักวิชาการ นะคะตรงนี้ผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ถ้าคุณเจอสายคิงถือไม้เท้ากับสิบไม้เท้ารวมกันเนี่ยเจอคนที่งานเยอะนะบ้างานนะคะ เจอสายนี้ก็พูดพูดตรง แต่ไม่ได้แปลว่าแรงนะคะ ถ้าไม่มีใบอื่นผสมรวม ก็คืออาจจะพูดน้อยแต่พูดตรงจริงใจ นะคะตรงนี้ The Lover อาชีพเกี่ยวกับอะไรได้ล่ะ แฟชั่นความสวยความงามแต่ไพ่มันตีคู่มาเลยนะคะหมายว่าคุณจะมีความ มีอะไรคล้ายๆกับคนคนนี้ นะคะเป็นความรักความเข้าใจที่คุณเข้าใจในแบบแผนซึ่งกันและกัน มาดูกันความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้าง เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ ของธาตุดิน ใบแรกเลยหมอมินว่าเขายังถือคุณไว้อยู่ นะแต่เลือกที่จะเท ไปครึ่งหนึ่งแปลว่ามันเหมือนความถามว่ามีใจไหมมีใจ แต่ว่าครึ่งหนึ่งก็ทำใจนะคะทำใจไว้ครึ่งหนึ่งแล้วว่าถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือมันจะต้อง ไปข้างหน้า เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องราวอะไรหลายอย่างบางคนก็ห่างกันไปนาน นะ เขาคิดยังไงคุณเดอะซันนะคะสำหรับคุณมีประเด็นนะ หมอมินว่าเขายังชื่นชมคุณอยู่นะเขานึกถึงความสุขนะคะที่ที่เคย อยู่กับคุณแล้วยังส่องคุณด้วยนะแอบสืบแอบส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบถ้าคุณบล็อกนะ คือยังอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่หันหลังให้แล้วอุ้ยไม่ได้ใส่ใจคุณเลยไม่ได้อยากรู้ไม่ไม่สนใจไม่ใช่ค่ะยังอยาก รู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ นะสองดาบกำลังคิดทบทวนนะจะมาดีไหมมาดีทักดีหรือไม่ทักดี นะคะเพราะว่ามันรู้สึกสับสนหรือนิ่งกันไปนาน นะ ในความรักมีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงารู้สึกน้อยใจหรือที่ผ่านมาเขาทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวไม่ได้ใส่ใจคุณให้คุณเหงาไหมบางคนก็เป็นความรักอยู่ไกลหรือไม่ก็ สองไม้เท้ารอคนเก่ารอคนไกลรอที่ห่างไปคือรอโอกาสรอจังหวะเห็นไหมคะยังคิดถึงกันอยู่ แต่อาจจะไม่ทำอะไร นะ ก็ยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆมาคุณหกถ้วยเนาะเดี๋ยวถ้าว่าคือพังไปแล้วอันนี้คนเกิดวันอังคารนะพังไปแล้ว นะเมจิเชียนคนเกิดวันพุธพังไปแล้วจะกลับมาต่อติดกันไหมนะคะ อาจจะมีคนคิดแบบนั้นได้ด้วยนะคะ สิบถ้วย เขาว่าคุณคือความอบอุ่นและเติมเต็มดูแลเขาดีเอาใจใส่ดีเขารู้ค่ะ ทุ่มเทให้เขาเนี่ยค่ะ เสมอต้นเสมอปลาย แต่บางคนเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจชอบเอาชนะเขารู้ตัวนะเดทคือจบแล้ว มันจบหรือเปล่า จะกลับมาได้ไหม เพราะคุณเป็น Empress ยังอยู่ในใจเขาเสมอ แต่ว่าไม่อาจจะวันเวลาผ่านไปหรือทำให้คุณพังใจพัง จบไปหรือห่างเหินไปหรือที่ผ่านมาไม่ได้รับการดูแลใจใส่ นะคะตรงนี้ แล้วมันจะกลับมาได้หรือเปล่า ก็รอดูนะ รอโอกาสเขาคิดอย่างนั้นตามไพ่หมอนะที่หมออ่านได้นะ นะคะ เอาทีนี้มาคลิปคนคนคุยบางคนโสด คนที่กำลังคุยอยู่ มีโอกาสพัฒนาไหมเขาคิดยังไงคุณนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมอจะทำคลิปคนโสดเต็มๆเลยนะคะ มาดูกัน หน้าสีไม้เท้าเห็นไหมขึ้นมาตีคู่เลย คนคนนี้นะคะหนึ่งนะเขาคิดถึงเป้าหมายที่คบกับคุณนะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณนะคะบางคนอาจเจองานเลี้ยงงานแต่งงานมั่นหมายงานผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาลองเข้าสังคมนะคะ นะคะ เอ่อคนคนนี้อาจจะเคยเจ็บเคยพังมาเนาะ คนนี้ค่อนข้างอีโก้นะคะอีโก้หนักเลย เป็นคนเก่าของคุณได้ด้วยนะคะขนาดดูคลิปคนโสดคนเก่าของคุณนะคะ มีอีโก้นะคนนี้มีทิฐินะคะใจคิดถึงเหมือนเขาสำเนียงอะไรนะปากโกรธใช่ไหมคะ <laughs> แต่ใจคิดถึงเหมือนปากแข็งอะแต่ใจอ่อนนะคะ <laughs> คิดถึง นะคิดถึงก็ก็คุยนะคะ <laughs> นะคะ ลดอีโก้ลงนิดนึง นะวิวเขาเขาคาดหวังว่าถ้าโชคชะตา ถ้าเราเป็นคู่แล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะถ้าโสดนะมีโอกาสได้พบคนที่รู้ใจคนที่อยากหยิบยกหัวใจให้คุณ นะคะมีคนเดิมๆด้วยนะคะอยากกลับมา The Emperor นะ The Chariot นึกถึงการเดินทางนึกถึงสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณ นะคะดูสปริงสองตัวนะคะขาวกับดำคือ บางอย่างลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันหมอหมออยากจะบอกว่าคงไม่ใช่ smooth ไปเรื่อยๆแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ปัญหาหนักมีขัดแย้งอะไรกันบ้างแต่ ความรักคือการเราต้องปรับต้องจูนเข้าหากันบ้างเพื่อวันข้างหน้า นะแต่ถ้ามีบางคนบอกฉันไม่อยากไปร่วมกับเธอแล้วผิดนิดนึงเขาก็พานทะเลาะพานเลิก ถ้าเราอยากรักเขาไปคู่เขาเราจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเราจะเหนื่อยความรักมันต้องควบคู่กันนะคะเนื้อสองบางเหียนเนี่ยมันต้องไปคู่กันนะคะ เขาอยากทำเพื่อคุณนะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทรัพย์มองอนาคตกับคุณคนใหม่ๆนะคะ เนี่ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์คุยกันทุกวัน แต่ศึกษากันไปค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปของหมอนะคะหมอไม่ได้บอกสามปียังไม่ชัดเจนนะคะ อย่าบอกนะว่าถ้าคุณเปิดกิจการร้านค้าหรือทำงาน นะคะตรงนี้สิบวันคุณทำครั้งเดียวมันคงไม่เติบโตถูกไหมไพ่ Victory แห่งความสำเร็จต่อยอดให้ตัวเองก็เหมือนงาน นะคะ เหมือนนักธุรกิจเหมือนตัวเราทำอะไรเราก็ขยันขันแข็ง ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้นเรามีเป้าหมาย ความรักเช่นกันคนคนนี้เขาอยากคบกับคุณคุยไปทุกวัน แต่ขอศึกษานิสัยใจคอเพราะเขาอาจจะเคยเจ็บเคยพัง แล้วก็กลัว เนี่ยค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวไปคู่ด้วยนะ นะทำมาหากินมองเป้าหมายคุยกับคุณทุกวันนี่แหละค่ะที่สมอจะบอก เนี่ยค่ะจะอยากจะพูดจะคุยอยาก balance นะจะติด balance ไปคู่กับคุณ นะขนาดดูคลิปคนคนตรงโสดนะมีคนเดิมๆนะคะอยากกลับเข้ามานะคะอยากได้โอกาสนะการเริ่มต้นใหม่กับคุณที่ผ่านมาปัญหามันมีวุ่นวายยุ่งเหยิงในใจเขาหรือจุกจิกภายนอกนี่แหละค่ะ ปัญหาคนหลายฝ่ายนะเห็นไหมที่หมออ่านไปแล้วนะคะ อืม บางคนรักเพศเดียวกันนะ นะ หมอมินว่า เขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่เห็นไหมคะ The Lover หกถ้วยเขายังรักคุณอยากกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ แต่ถ้ากลับเข้ามาแล้ว นะคะ มันมีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ ต้องใช้เวลาเคลียร์เวลาคุยไพ่ตรงนี้นะคะค่าบุคคลที่สามเป็นเกี่ยวกับฝั่งหมอเห็นไพ่ครอบครัวขึ้นมา หรือหมอพูดนิดนึงนะคะว่าถ้าครอบครัวนั้นไม่ใช่ฝั่งคุณพ่อคุณแม่พี่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ถ้าเป็นความรักจริงๆเข้ามาสามเศร้าเองค่ะเป็นตัวบุคคลอย่างเงี้ย หมอมินว่าอาจจะเป็นนะฝั่งเขาก็ได้นะคะหรือฝั่งเราที่เราเริ่มมีคนใหม่เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยที่เขาเห็นนะคะตรงนี้เนาะ เนี่ยรอวันเคลียร์เขาไม่ได้ไปไหนนะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยอันนี้นะ นะคะ อ่ะมาดู action กันบ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ธาตุดินนะคะดวงความรักธาตุดิน ธาตุดินกำลังคิดถึงใครอยู่ ดวงธาตุดินมีเสน่ห์นะคะ เนี่ยมีคนเข้ามาดิวหลายคนเลยแหละ อาจจะมากกว่าสองคนให้เลือกแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไป วิ่งเต้นหาใครนะหกถ้วยนะคะ คุณยังนึกถึงเรื่องราวในอดีตอยู่เนาะนะคะ ที่เขานิ่งเฉยเย็นชาใส่เราหรือบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะ เอ่อจะโหยหาแล้วอยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ถึงขนาดนะคะชีวิตเราก็อยู่ได้มูฟไปข้างหน้ามีการเริ่มต้นใหม่ๆโชคชะตานำคนบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเป็นความรักที่พร้อมที่จะเข้าใจ นะคะ ตรงนี้เป็นความรักพร้อมที่จะเข้าใจมั่นคง อายุแตกต่างไพ่ตีคู่มาด้วยนะคะตรงนี้ อืมไพ่พระขึ้นมาแล้วไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบนะคะ มีมีไพ่พระออกมาด้วยช่วงนี้ชอบไหว้พระ ปฏิบัติธรรมนะคะอยู่เงียบๆนิ่งๆ เราจะเห็นอะไรได้หลายอย่างเราจะเห็นตามตามความเป็นจริงไม่หลอกตัวเอง นะคะตรงนี้รักตัวเองมากขึ้นแต่ดวงคุณมีเสน่ห์มากยิ่งเงียบยิ่งนิ่ง ยิ่งมีเสน่ห์คนเก่าๆก็คิดถึงคุณอยากจะกลับเข้ามาหรือคนในอดีตจะอยากหวนคืน แต่ที่ไพ่ที่หมอเห็นมีคนใหม่ๆพร้อมที่จะเข้ามาแล้วนะคะพร้อมที่จะ ดูแลคุณ มีความรักที่เข้าใจเอื้ออาทรต่อกัน เป็นความรักที่รู้สึกว่า เออ ฉันอยากมีคนนี้ไว้ แต่บางคนนะคะ พวกคุณคิดถึงกันอยู่นะ นะ แต่ว่ามันมีระหว่างอีโก้ มีทิฏฐิ หรือมีบางสิ่งบางอย่าง ทำไมฝั่งเขาก็ฝั่งเรานะคะ ตรงนี้มีอะไรหลายเหตุผลที่ยังมาไม่ได้ หรือบางคนมีปัญหาทางครอบครัวอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณไปเจอคนมีเจ้าของมันไม่ใช่สำหรับเราแน่ เรารอคลิปคนใหม่ หรือหมายถึงคนใหม่ที่จะเข้ามา ใครก็ตามนะคะ เข้ามาแปดไม้เท้าใต้สำรับเนาะ นะคะ คุณต้องการการเคลียร์ การชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในใจเราก็ได้นะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่ใครบางคนจะติดต่อและทักทายได้เคลียร์ใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี หมอมินขอแนะนำสุดท้ายดีกว่าเนาะวิวนะคะ กงล้อโชคชะตาหมุนไปเรื่อยๆ ไพ่ปลาขึ้นมา มีใครไปขอพรอะไรไว้นะคะ ปัญหามันจะถูกคลี่คลายในบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Lover โอ้สำหรับธาตุดินนะคะ เชื่อไหม หมออ่านตามไพ่นะคะ บางคนโชคชะตาจะหมุนกลับมา แต่แปลกเนาะ มันตอนที่เราทำเพื่อคุณ ยังอยู่เพื่อคุณรอเพื่อคุณทำเพื่อคุณ คุณไม่มา คุณ คุณไม่เห็นเลยในสิ่งที่เราทำ แต่พอเราอยู่ได้ ดวงเรามีเสน่ห์ มีคนใหม่ๆพร้อมจะหยิบยกหัวใจให้เรานะคะ เป็นคนที่อาจจะศีลเสมอเรา พร้อมที่จะเรียนรู้ไปคู่กัน โชคชะตานำพามา อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ แต่แล้วคนที่มีเยื่อใยก็คนเดิมๆนะ บางคนหวนกลับมานะ แต่บางคนถ้ากลับมาบางอย่าง ถ้าเรื่องไม่เข้าใจนะคะ ระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรบางอย่าง พวกคุณจะเข้าใจมากมากขึ้น เรียนรู้ที่จะปรับ เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อกันและกัน ถ้ายังใช่อยู่นะ มาอ่านตามไพ่นะคะ คู่แล้วไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุดิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวตอนนี้หมอหยุดรับนะคะ จนถึงวันที่สิบ สิบหกเนาะ วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปหมอถึงจะรับดูดวงนะ เพราะว่าหมอจะเดินทางนะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ